สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับการเดินทางของผมในอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมา shopping ห้าง Primark นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรกลับไปบ้าง ครั้งแรกตื่นเต้นมาก ก่อนจะไป shopping นะครับ ขอพาทุกคนมากินข้าวก่อน เมื่อกี้เราสั่งอาหารไปนะ เขาให้เราเลือกระหว่าง chips กับ jacket potato chips ผมคิดว่าน่าจะแปลว่าพวกเฟรนช์ฟรายส่วน jacket potato ผมไม่รู้คืออะไร แต่ผมเลยถามเขา เขาก็เลยบอกว่า jacket potato คือเหมือน baked potato ทั่วไปนะครับ ก็มันอบนั่นเอง ที่เป็นก้อนอบมาอันใหญ่ ๆ เลย เราก็เลยเลือกเป็น chips ละกันนะครับ น่าจะกินง่ายกว่า ภาษาเขาก็ไม่ค่อยเหมือนกับอเมริกานะ เออ jacket potato เงี้ยใครจะรู้คืออะไร chips ก็คือแบบสำหรับผมก็คือแบบเลอะไรเงี้ย potato chips แต่ก็เนาะสนุกดีครับ นี่ก็เป็นเนยยี่ห้อของเขานะครับ ยี่ห้อ Anchor Farmer Own Chicken Soup นะครับ ตอนแรกเราสั่งมาเป็นอันนี้ก่อน เขาไม่ dip กันนะครับ แต่ว่าผม dip Yum มา UK ต้องกิน Fish and Chips นะครับ โฟนหมดนี้แค่ 300 บาทเองครับ 7 เหรียญ ถูกอยู่นะเขาให้แบบเป็นไฟเป็นแบบ chips เนี่ยพูนๆเลย ดูดิ กินหมดไหมเนี่ย เราก็จะมาชิมให้ดูนะครับ รสชาติท้องถิ่นมาก กรอบ อร่อย นี่มาเริ่มชิมไส้กรอก นี่นะครับไส้กรอกของเรา จิ้มนิดเดียวพอ อร่อยดี เหมือน homemade เลยอะข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับไปเราไป shopping กันครับทุกคน เราก็ถึง Primark แล้วนะครับ เราก็จะมาเดินดูของพาทุกคนมา shopping นะว่าในนี้มีอะไรบ้าง ที่ Primark สาขานี้นะครับมี 3 ชั้นนะ ชั้นล่างสุดของผู้ชาย ชั้นที่เราอยู่เป็นชั้นนี้ของผู้หญิง แล้วชั้นบนของผู้หญิงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินดูนะครับ ทุกคนของเขาก็ราคาถูกมากเลยนี่ดูสิ4 เหรียญเองน่ารักมาก เอ๊ะแต่มันดูแปลกๆนะ หนวดนาง แต่เป็นลายไม่แน่ใจ What's this? นี่จะเป็นกองของลดราคานะครับ อันนี้นิ่มมากเลยอ่ะ เออ น่าจะอุ่นมากๆอ่ะ แต่เราอยู่เมืองไทยเราน่าจะไม่ได้ใช้นะครับ ชั้นนี้จะเป็นเสื้อผ้าฤดูหนาวขออนุญาตข้ามนะครับ เพราะว่าเราน่าจะไม่ได้เอาไปใช้ได้ที่ไทยเราจะไปดูของที่เราซื้อกลับเมืองไทยได้นะ เราก็เจอเสื้อเรานะครับหนึ่งตัว สวยๆอยู่นะ เซลล์เหลือ4เหรียญนะทุกคนกี่บาทประมาณ160 บาท บ้าไปแล้ว ซื้อจ้า อยู่นี่เราเป็นผู้ชายไซส์ S นะครับ ใส่ไซส์ M ยังไม่ได้เลยมันใหญ่เกินไป ประทับใจ เราก็ต้องหาทุกอย่างที่เป็นไซส์ S ครับ รอช้าไม่ได้แล้วเราจะต้องซื้อครับ ซื้อให้หมด เสื้อผ้าเด็กก็ราคาถูกมากครับทุกคนดูเขาลดราคาแบบ เนี่ยเหลือ5เหรียญอะ100 200เอง น่ารักจัง7เหรียญ นี่กองลดราคานะครับเหลือ3เหรียญ Primark Stranger Things นะครับ hawkins 400เอง น่ารักดีอะแต่เราคงไม่เอา มาจาก Hawkins นะครับบ้าแล้วหยิบจ้า เสื้อกีฬาอย่างถูกทุกคนดูดิ5เหรียญ สินค้า Marvel ก็เยอะมากนะทุกคนรองเท้าแตะ5เหรียญเองน่ารักมากเลย เซลล์สุดๆ ชุดนอน น้อง Marvel ก็มีนะครับพลิกด้านดิ Wakanda Forever 5เหรียญเองทุกคนถูกมากอ่ะ วันนี้โคตรถูกเลยทุกคน นี่กองลดราคานะครับ Harry Potter อุ้ยเหรียญเดียว แป้นพิมพ์คุกกี้เหรียญเดียว อ่ะ กูเอาหนึ่ง ก็เป็นพวก ornament สินค้า Harry Potter ต่างๆ นะครับ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่ที่ประดับต้นคริสต์มาสนะครับไว้ใส่ข้างบนต้นคริสต์มาสเห็นไหมนี่อะไรเอ้ยนี่ผ้าปูที่นอน เฮ้ย7เหรียญ นี่ก็ถ้วยตวง harry potter นะครับ เฮ้ย3เหรียญน่ารักว่ะ เฮ้ยนี่อะไรก็ไม่รู้ทุกคน นี่หมอนกริฟฟินดอร์นี่สินค้าของแท้ด้วยนะครับทุกคนนี่ แล้วก็สงสัยนะครับว่าทำไมของ harry potter มันเยอะจังลืมไป อ๋อนี่มันอยู่บ้านเกิดเขานะครับ <laughs> แล้วของทุกอย่างถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับทุกคนของ original ของเขาเลย อุ้ยซื้อนะ ซื้อเยอะเลย นี่ก็เป็นสินค้าลดราคาต่างๆนะครับ พวกแก้วน้ำขวดน้ำอะไรพวกเนี้ย พวกถ้วยอะไรพวกเนี้ย นี่ถ้วยชามมิกกี้เมาส์นะครับ ที่ทำวอฟเฟิลเป็น Star Wars นะครับ นี่ของน้องหมาก็เยอะมากนะครับ และราคาถูกด้วยมีฟริสบี้ที่โยนเล่นกับหมา เหรียญเดียวเอง40กว่าบาทถาดน้องหมา โอ้ยฮอกวอตส์เป็นถาดน้องหมาก็มี คนที่นี่เขาน่าจะ value สัตว์เลี้ยงมากอะ มีโซนเฉพาะให้เลย นี่ก็พวกเทียนหอมลดราคาหูเหรียญเดียวทุกคนถูกมาก ขอดูหน่อย เราไม่ใช้หรอกนะ แต่เราอยากรู้ โอ้ยเหรียญเดียวเอง นี่ก็อะไรไม่รู้ diffuser อ๋อ พวกเทียน นี่เป็นพวก อะไรอะ scented room อ๋อทำให้พวกผ้าห่มอะไรนี้มันหอมปะ อุ้ยนี่กลิ่นสิทธัตถะทุกคน <laughs> อะไรวะ โอ้โหของมีทุกอย่างในบ้านนะครับของแต่งบ้านเสื้อผ้าแล้วก็เดี๋ยวไปดูขนมข้างบนด้วยดอกไม้ปลอมนะรองเท้าของเด็กๆก็มีนะครับโซนนี้ คนคนนี้ของเด็กเยอะมากแล้วราคาถูกมากดู เนี่ย3 เหรียญกางเกงในทุกคนแต่พวกเนี้ยแพงดูดิ13 เหรียญเลย เดี๋ยวไปดูที่ Disney Store ดีกว่าครับนี่ก็เป็นโซนแยกเลยนะสำหรับเด็ก7ถึงอายุ7ถึง15 ขวบก็ดีนะแบ่งโซนแยกไปเลย เรากำลังจะขึ้นไปดูโซนข้างบนนะครับเพราะเรา shopping เสื้อผ้าข้างล่างเสร็จหมดแล้วแต่โซนเด็กเราไม่ค่อยอินครับผ่านนี่ก็โซนของผู้หญิงนะครับ ก็จะถ่ายให้ดูมีกางเกงยีนด้วยลดราคาอู้มันก็มีเสื้อหนาว นี่เขาก็เป็นไซส์แบบนี้นะทุกคนเห็นปะ มี UK size US size 20 กว่าเหรียญก็ไม่ได้ถูกนะ บางอย่างก็ไม่ถูกทุกคนบางอย่างก็ราคาถูกเราก็จะไปดูแค่ของถูกนะ นี่ลดแล้วนะ18 เหรียญ ก็ไม่ได้ถูกนะเห็นไหมเขาบอก reduction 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 เนี่ย
ยัง
It's not that cheap though
8 เหรียญยังไม่ลด
แล้วมันบอกจะลดดูยังไงว่าลดอ่ะ
มันต้องเป็นป้ายแดงๆแบบเมื่อกี้
นี่ไงป้ายแดงๆป้ายแดง
เออแบบเนี้ยลด
ๆนี่
แต่ไม่รู้เหลือเท่า
ราคาจางมาก10 เหรียญหรือ10 เหรียญ ก็เป็นเสื้อหนาวอย่างนี้เราก็ไม่ได้ใช้อะเนาะมันจะลดพวกของ winter อย่างเงี้ย ก็ผ่านนะครับโซนนี้เพราะว่ามันใช้ไม่ได้นี่นะครับก็จะเป็นพวกชุดชั้นในนะ ก็เป็นเสื้อแบบนี้พวกชุดชั้นใน เนี่ย winter essential ก็คือของที่ควรมีสำหรับหน้าหนาวแต่หน้าหนาวบ้านเราความยาวนานประมาณ3 วันนะครับแล้วก็โซนนี้เราก็ไม่ค่อยสามารถ relate ได้ก็คือซื้อมาเพื่อเอาไปใส่ที่เมืองนอกนั่นแหละ นี่ใส่เล่นสกีนะครับ15 เหรียญใช่ปะวะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของ disney นะครับ ลายการ์ตูนต่างๆอุ้ยอันนี้ดูร้ายมากเลยอะ ยังดูร้ายมากเลยนะ นางราคาเท่าไหร่11 เหรียญนางไม่ถูกนะล่ะไปเดินต่ออุ้ยมีฮาร์วาร์ดด้วยเยล ซื้อไปใส่ปลอมๆได้ครับ นี่ก็พวกแฟชั่น disney อีกเหมือนกัน Cartoon Network ก็มาว่ะเพื่อน Powerpuff Girl นี่เสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ เหรียญเดียว นี่เหรียญเดียว มีพวกเครื่องประดับนะครับ เหรียญเดียว ผมคิดว่าอันนี้คือพวก makeup bag นะครับ เอาไว้ใส่พวกเครื่องสำอางเนาะ นี่รองเท้าบูทนะครับ ใส่น่าจะใส่หน้าหนาวแหละ กันหิมะ กันลม กันลื่น โหราคาอย่างถูกอ่ะ4 เหรียญน่ะ ดูดิ ถูกมาก รองเท้าแรดๆนะครับ รองเท้าสวยๆจะออกงาน ราคา7 เหรียญราคา ถูกอ่ะ อุ๊ยทุกคนตัวนี้สวยมาก ใครเคยดู Walking Dead ไหมครับ เหมือนที่พระเอกใส่เลย ดูดิ เฮ้ยผมอยากได้ตัวเนี้ย เท่าไหร่วะ27 15อ่ะแล้วมันราคาเท่าไหร่วะ15หรือ27แต่ผมจะไปถามพนักงานนะว่ามันคือ 15 หรือ 27แต่ตัวที่ผมจำมันเป็นไซส์ L 27เดี๋ยวผมไปถาม ถ้าเป็น 15 ผมเอา 600 บาท โอ้โห กูเป็นพี่ริกแป๊บ เอาครับ สรุปคือ 15 เหรียญนะทุกคนซื้อมาแล้ว ทุกคนดูดีๆนะครับ เวลามาเดินที่เนี่ย ถ้าอันไหนหน้าตามันเหมือนกัน แล้วบางอันติดสติกเกอร์บางอันไม่ติดอ่ะ มันคือราคาที่ติดสติกเกอร์ที่ถูกลงนะ เพราะพนักงานแจ้งผมว่าบางทีเขาติดสติกเกอร์ไม่ทัน ก็คือต้องดูเองอะแต่ถ้าสมมติของมันลดราคาส่วนใหญ่มันจะ อยู่ตรง section ที่เขียนว่า reduction นะก็เอาราคาอิงไอตัวสติกเกอร์สีแดงที่ถูกสุดถึงบางอันจะเป็นตัวธรรมดาก็ตาม เรากำลัง check out นะครับ ของที่ซื้อมา ทุกคนครับซื้อของพอ check out เสร็จเขาแถมไม้แขวนเสื้อมาให้ด้วย เขาไม่ได้ดึงออกนะเขาให้เรามาเลยอะ <laughs> ผมประหลาดใจมาก อันนี้คือสิ่งที่ผมประหลาดใจมากๆเพราะผมไม่รู้ว่าไม้แขวนเสื้อเขาจะให้ด้วยตอนที่ผมจะเอาออก เหมือนที่เรา shopping ปกติเนาะ ไม้แขวนเสื้อเราไม่เอาเราถอดออกใช่ไม่ต้องเสียเวลาถือไปถือมาแต่ว่าเพื่อนที่อยู่ที่นี่บอกว่าให้เอาไว้ครับ เพราะว่าเขาจะให้กลับมาด้วย <laughs> เออให้มาจริง ๆ ด้วยประหลาดใจอ่ะชอบ โอเคครับทุกคนนั่นก็เป็นการ shopping Primark ครั้งแรกของเรานะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะไปร้านอื่นกันต่อแล้วครับ ตามมาต่อวันนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ผมพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย